วีโก้หน้าแชมป์นะคะรอบที่แล้วเป็นตัวสูงรอบนี้จัดตัวเตี้ยมาให้แล้วตามคำเรียกร้องเลยค่ะได้สีขาวสวยๆแบบนี้ใครที่กำลังตามหาใครที่เรียกร้องเข้ามาจากเนเน่นะคะวันนี้ต้องรีบมาจับมาจองเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะวันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Vigo หน้าแชมป์นะคะกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะตัดกับสีขาวเพราะว่ากระจังหน้าเป็นสีดำดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะตาไฟเดี๋ยวดูแลให้นะคะบอกเลยว่ากลับมาใส่ปลิงแน่นอนนะจ๊ะลูกค้าจ๋าคันนี้ใครชอบรถสีขาวถูกโฉลกกับรถสีขาวนะให้รีบมาจับมาจองและตามเนเน่มาที่ด้านข้างเลยค่ะเดี๋ยวจะให้พาชมที่ด้านข้างนะ พาลูกค้าดูแบบละเอียดละเอียดไปกันแบบช้าๆนะจ๊ะ คันนี้นะคะ แม็กนะเจ้าของเดิมอ่ะน่าจะชอบความซิ่งอยู่แหละ เออเพราะว่ามันไม่ใช่แม็กเดิมจากโรงงานนะคะแต่เนเน่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นแม็กอะไรนะคะยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะทั้งสี่เส้นเนาะเอายางใหม่ไปเลยนะถึงยางจะดูสวยแต่สำหรับลูกค้าเนเน่ต้องได้ยางใหม่เท่านั้นนะคะไฟเลี้ยวนะคะเปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนทำไมแม่ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่ด้านข้างกระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะคะนี่ที่จะเปลี่ยนให้นั่นก็คือฟิล์มรอบรถนะคะติดให้ใหม่ไปเลยค่ะรอบคันฟิล์มมีมาเออ แม่เป็นไรอ่ะวันนี้เออคิ้วมีมาให้แล้วนะคะ Used for Vigo เท่านั้นนะคะที่จับที่เปิดรถนะคะเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถเนาะและคันนี้นะคะเขาเป็น smart cab นะทุกคนเปิด cab ได้นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะนี่ รถเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้สปาภายในให้นะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคันนี้นะคะบอกเลยว่านั่งนุ่มนั่งสบายมากๆนะจ๊ะใครที่ชื่นชอบจับจองได้เลยและเน่ๆอ้าว จะบอกว่าเน่ๆนะคะแอบเปิดตรงนี้ไว้ให้นะคะให้ลูกค้านะคะได้ดูรอยอาร์คนะคะเดิมจากโรงงานนะมั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะเวลาซื้อรถมือสองเราต้องดูตรงนี้กันนิดนึงนะคะลูกค้าเออ มันต้องอย่างนั้นครับ ให้ดูสีรอบคันเลยจ้ะสีสวยๆเลยนะคะใครที่ชอบคันนี้นะคะถูกใจคันนี้ต้องรีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างและถ้าใครนะคะอยากมาที่หน้าร้านนะคะ มาเลยแจ้งมาเลยนะคะว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลด้านหลังมีค้ำหลบทะเบียนมาให้ด้วยนะอยากได้บอกถ้าไม่อยากได้ก็บอกได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวถอดไปใส่รถเซลล์เองนะคะอ่ะ ดูในส่วนของคนขับกันบ้างจ้า นี่เลยค่ะ เปิดให้ดูเลยคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะเกียร์เป็นเกียร์กระปุกห้า speed จ้ะ คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์กระปุกห้า speed เลยใครที่ชื่นชอบนะคะให้รีบจับให้รีบจองวันนี้นะเนเน่ให้ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม หน้าแชมป์คันนี้นะ โอเค ขออนุญาตนะคะ พาชมห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ คันนี้คันหน้าสวยมากทุกคน คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะ รหัสยังอยู่นะคะ รอยอาร์คยังอยู่ และที่สำคัญ แผ่นเพจคือสวยมาก แผ่นเพจอยู่แบบสวยเลยอะกริบเลยนะคะ สติกเกอร์มอกก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจ๋าได้คันนี้ไปคือโคตรคุ้มเพราะมันสวยมากจริงๆ ไม่เคยเจอห้องเครื่องรถที่แบบว่า สวยกริบขนาดนี้นะคะ มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าเก่านะคะ ดูแลมาเป็นอย่างดี รอยชอล์กนะคะ ที่ mark จากโรงงานที่อาร์คไว้จากโรงงานนะคะ ก็คือยังอยู่ครบเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวเน่ๆนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้รวมไปถึงตัวกรองอากาศนะคะ เริ่มนับหนึ่งกันใหม่จากเน่ๆไปเลยนะ คันนี้นะคะ ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นอยากได้ให้รีบโทรเข้ามาค่ะ จองวันนี้แค่ หนึ่งพัน วันรับรถนะคะ ได้น้ำมันเต็มถังไปพร้อมกับทองคำเลย ให้เฉพาะลูกค้าที่ทักเข้ามาโทรเข้ามาเท่านั้นนะ วันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้ทึกเกยให้คิดถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ